Revenue Management จากดราม่าตั๋วเครื่องบินแพง มาอีกหนึ่งธุรกิจ โรงแรมม่านรูด โรงแรมม่านรูดหนึ่งคืนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกมึงกันไปตอนกลางวันไหม ราคาตอนกลางวันชั่วคราวค้างคืนราคาเท่าไหร่ แล้วทำไมตอนเวลาไปหลังตีสองราคามันถึงจะแพงขึ้นล่ะ เพราะความกระเฮี้ยนกระหือรือของพวกมึงที่เข้าไปถึงถิ่นแล้วเขาก็รู้แล้วว่ามึงมีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะใช้ห้องตอนหลังตีสองมึงจะขับออกไปถามราคาแล้วขับออกไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เออ แต่เขาจะถามบอกราคามึงเป็นห้องที่แบบแพงขึ้น มึงก็ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ จะพักหรือไม่พักก็แค่นั้น แต่เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่ามึงก็น่าจะอายนะ อายสาวที่มาด้วยกันน่ะว่าไม่ยอมสู้ราคา เออ เพราะเขารู้ความกระเฮี้ยนกระหือรือ แล้วก็กิเลสของมึงไงเขาก็เลยทำราคาที่มันเขาอยากได้หรือเขาต้องการ แต่ว่าตอนกลางวันมึงไม่ไปล่ะ เออ จะได้ราคาถูก เพราะว่าอะไร ก็มึงไม่ได้อยากตอนกลางวัน มึงอยากตอนกลางคืน เนี่ยแหละ เขารู้ความต้องการ เขารู้กิเลสผู้บริโภค target market มันจึงเป็นวิธีการ Revenue Management